สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาวงพระจันทร์นะคะ ตรงนี้คือเป็นโบสถ์ค่ะ ตอนนี้ประมาณ8:30นะคะ แรงมากค่ะ นี่บรรยากาศ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ รถหนาแน่นมากนะคะ ที่จอดรถเต็มมากเลยค่ะ ไปทางนู้นเลยนะคะ มองไกลๆเลยค่ะทางที่จอดรถ แน่นมากเลยค่ะ แต่เราขับเข้ามาข้างในยังพอมีที่จอดรถนะคะ ที่อยู่ข้างใน อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นไปกราบ หลวงพ่อใหญ่เรานะคะ แรงมากเลยค่ะ แรงมากๆ ทางขึ้นโค้งไปทางนู้นนะคะ นี่พระองค์ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระองค์ใหญ่ด้วยกันนะคะ นี่ด้านข้างค่ะ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นอีกมุมนึงนะคะ
เอาล้อก่อนรอไม่ติ๊กก่อน เออไม่ติ๊กเขาพัก จะเล่น ก็หมูเกมก็ เออมองนี่ อะไรวะ
ที่เราเดินขึ้นมานะคะ เมื่อกี้นะคะ เป็นบันไดที่เราเดินขึ้นมาค่ะ นี่ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้เรามาไหว้พระองค์ใหญ่ค่ะ ที่วัด เขาวงพระจันทร์ลพบุรี ด้านหลังนู้นนะคะ ที่เขาว่าเป็นเขาวงพระจันทร์ เป็นอีกทางหนึ่ง ด้านหลังบันไดสีขาวเรานู่นนะคะ จะเป็นทางไป เขาวงพระจันทร์ค่ะ เราจะค่อยๆเก็บบรรยากาศไปนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ8 โมงนะคะทุกคน ลมแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แรงมาก เรามาถึงขั้นหนึ่งนะคะ ของข้างบนค่ะ วัดประธานองค์ใหญ่มากค่ะที่เขาวงกต แต่นี่คนละทางกับทางไปเขาวงกตนะคะ ทางเขาวงกตข้างบนนู่นนะคะ นู่นเลยค่ะ แต่ที่เรามาตรงนี้ คือ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลมพัด ลมแรงมาก แรงจริงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนกันนะคะทุกคน จะปิวค่ะคนจะปิว คนจะปิวค่ะลมแรงมากเลยนะคะ คนลมปิวลมแรงมาก คนจะปิวแล้วค่ะ เจ้าบ้านก็ไม่ใช่คนตัวเล็กนะคะ เจ้าบ้านก็เป็นคนตัวใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ลมแรงมากค่ะ เราจะมาขอพรพระประธานองค์ใหญ่ๆ ที่วัดเขาวงกตนะคะ ที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ มาแล้วก็ โต้กับลมค่ะตอนนี้ เดินโต้กับลมนะคะ ลมแรงจริงๆค่ะบรรยากาศเย็นฉ่ำค่ะ แล้วลมก็แรงมากๆด้วยค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ทุกคน สาธุบุญค่ะ ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ สาธุ